เรียกว่าได้เวลาทดสอบกล้องอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมถ่ายจาก Huawei พี สี่สิบ Pro Plus นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ สิบ เอ็กซ์ ที่ผมชอบที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ แม้ว่ามือถือตัวนี้เนี่ยมันจะหลายปีแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาทดสอบไฟล์วิดีโอกัน จะทดสอบไฟล์วิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว สี่ เค ของ Huawei เนี่ยมันไฟล์ภาพส่วนตัวผมเองนะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาถ่ายกลางวันในไฟล์ Full เอช ดี เนี่ยก็ดีมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าเจ้าตัว พี สี่สิบ Pro Plus นะครับ เก็บเสียงได้ดีแค่ไหนนะครับ อันนี้เนี่ยผมใช้เป็นไมค์จากตัวมือถือเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นวิดีโอกล้องหน้าถ่ายด้วยความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เฟรม per second นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าถ่ายแบบ หกสิบ เฟรมแล้วเนี่ย ภาพยังจะดีอยู่ไหม โอเค ตอนนี้นะครับถ่ายด้วยความละเอียดนะครับ กล้องหน้าของ พี สี่สิบ Pro Plus นะครับ ด้วยความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรม per second นะครับ เดี๋ยวจะลองเดินให้ดูแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูประตูเมืองเชียงใหม่กันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูความ smooth ของตัว หกสิบ เฟรม ว่ามันแบบลื่นแค่ไหน นี่ คือเป็นมือถือที่ทำ vlog ได้ดีมากๆ เครื่องหนึ่งเลย แล้วเดี๋ยวพาไปชมว่า หกสิบ เฟรมในประตูเมืองเชียงใหม่เนี่ยมันจะ smooth แค่ไหนนะครับ อันนี้เนี่ยแค่ถ่ายจากกล้องหน้ายังดีขนาดนี้ ทีนี้นะครับกลับมาที่ไฟล์ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม per second นะครับ แต่แต่แต่จะต้องบอกก่อนว่าตัวนี้พอใช้เป็น สามสิบ เฟรม per second เนี่ยมันสามารถถ่ายเลนส์ สิบ เอ็กซ์ optical zoom ได้นะครับ เดี๋ยวผมบอกกันว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเลนส์ Cinema Lens นะครับ เป็นเลนส์ Ultra Wide ที่ถ่ายใช้ความละเอียดเนี่ย สี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ แต่เดี๋ยวจะลองซูมให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ Ultra Wide นะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ประตูเมืองเชียงใหม่ เดี๋ยวให้ดู ดูความ smooth ของมือถือด้วยนะครับ ว่า stabilization มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะซูมไปแล้วนะครับ ที่ สาม เอ็กซ์ ก่อน เลนส์สวิตช์ยัง เลนส์สวิตช์แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สาม เอ็กซ์ ประมาณ สามจุดหก เอ็กซ์ optical zoom นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะซูมไปที่ สิบ เอ็กซ์ กัน ไป นี่นะครับ ดูความคมชัดของตัว Huawei พี สี่สิบ Pro Plus แบบ สิบ เอ็กซ์ Optical Zoom นะครับ ดูซิว่าซูมได้ไกลสุดเนี่ย ซูมได้แค่ไหน สามสิบ เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้ซูมอยู่ที่ สามสิบ เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมา นี่ผ่าน สาม เอ็กซ์ มาแล้ว แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ และสุดท้ายก็จะจบด้วยเลนส์ Ultra Wide นะครับ แล้วก็ดูความ smooth ของ frame rate ดูนะครับว่าเป็นยังไง แล้วคนที่สงสัยว่า skin tone เนี่ยมันทำได้ดีไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตัวเองให้ดูแล้วกันนะ จะได้เห็น โอเค นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็พามาชมเรียกว่าประตูเมืองเชียงใหม่นะครับ ที่เวลาเข้ามาเนี่ยมันจะเดินทางลำบากนิดนึง เพราะว่าไอ้พวกรถจอดเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ที่จอดเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีนะครับ ก็ทุกคนลองดูว่าตัวความ smooth ของตัว สามสิบ เฟรมเนี่ยทำได้ดีแค่ไหน แล้วเดี๋ยวไปดู หกสิบ เฟรม คุณจะตกใจ เชื่อผม กลับมาอีกกับ หกสิบ เฟรมนะครับ เป็นไฟล์ Full เอช ดี นะครับ ดูทุกคนจะได้เห็นความ smooth ของตัว frame rate สักทีนะครับ แต่ว่าจุดเสียของการใช้ หกสิบ เฟรมเนี่ยนะครับ มันก็จะใช้เลนส์ได้แค่ สอง เลนส์เท่านั้นเองก็คือเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ตัวเลนส์หลักของเขาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการซูมให้ดูทุกคนจะเข้าใจเลย ผมจะซูมไปที่นี่ตอนนี้ผ่านไปที่ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จะซูมไปที่คำว่าประตูเมือง ประตูเชียงใหม่อีกทีหนึ่งเนี่ยเห็นไหม ทุกคนจะสังเกตว่าความชัดของมันเนี่ยมันมันคือเลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ ที่แบบเป็นซูมดิจิตอลอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมกลับเข้ามาก่อน นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูว่า skin tone ตอนใช้กับคนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง โอเค นี่นะครับ ก็เป็นการถ่ายด้วย Huawei พี สี่สิบ Pro Plus นะครับ ถ่ายด้วยความละเอียดเนี่ย Full เอช ดี นะครับ หกสิบ เฟรม per second ทุกคนจะได้เห็นว่ามัน smooth มาก ๆ เลย แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูเลนส์หลักด้วย เลนส์หลักนี่ทำได้ดีมากเหมือนกันนะครับ แต่ผมชอบเลนส์ Ultra Wide มากกว่า เพราะว่ามันเก็บภาพได้เยอะกว่า โอเค เราจะไปที่เลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในที่ร่มนิดนึงนะครับ ก็ทุกคนลองดูว่าไฟล์ภาพเนี่ยทำได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวผมจะลองเดินให้ดูครับ เดินบนเรียกว่าตัวเมืองของเขาเลยนะครับ ตัวเมืองเชียงใหม่เลยตอนนี้นะครับ ทุกคนลองดูว่า frame rate เนี่ยมันทำได้ดีแค่ไหนนะครับ smooth แค่ไหนกับ หกสิบ เฟรม เป็น หกสิบ เฟรมที่ผมคิดว่า มือถือไม่ค่อยมีมือถือที่ทำได้ smooth ได้ขนาดนี้บอกเลยจริง ๆ แล้วทุกคนน่ะชอบ frame rate หกสิบ เฟรมหรือ สามสิบ เฟรมมากกว่ากันนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ subscribe แล้วไว้เจอกันนะครับ ในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนครับ อย่าลืมใส่หน้ากากด้วย และคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace subscribe.
คืออย่างนี้ครับผมมาดู footage เมื่อกี้นะ คือรู้สึกว่าตัว Full เอช ดี ของ พี สี่สิบ Pro Plus เนี่ย พอถ่ายด้วยความละเอียด แบบ หกสิบ เฟรม per second เนี่ยมันก็ลื่นจริง ถูกไหม แต่ว่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าพอเวลาเป็นเลนส์หลักเนี่ย ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นควรจะเป็นเซ็นเซอร์ที่มันดีที่สุดเนี่ย มันเหมือนมันโฟกัสหลังว่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาทดสอบอีกสักทีหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยมันยังโฟกัสหลังอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นที่ผมเอง เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันควรจะต้องโฟกัสได้ดีกว่านี้ โอเค ตอนนี้เลื่อนมาที่ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ คือเซ็นเซอร์หลักแล้วนะครับ ก็ลองดูว่าตอนนี้เนี่ยมันโฟกัสที่ตัวผมหรือเปล่าเนี่ยทุกคนเนี่ยช่วยกันดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ดู frame rate เนี่ยอย่างที่ผมบอกผมชอบ หกสิบ เฟรมของ Huawei มากที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเพราะว่า frame rate มัน smooth มากๆเลยอ่ะ ต้องบอกเลยจริงยอมรับเลย คือใช้มือถือมาก็หลายรุ่นนะอย่างพวก iPhone iPhone หรือว่าจะเป็นมือถือที่ถ่ายวิดีโอดีๆ อย่าง Samsung เนี่ยนะครับ แต่ว่าพอมาเจอ frame rate ของ Huawei เนี่ย ต้องยอมรับเลยจริงๆ ทุกคนลองดูนะ ช่วยกันดูหน่อยว่า มันโฟกัสที่ตัวผมแล้วหรือยัง หรือว่ายังโฟกัสหลังอยู่นะครับ เพราะว่าจริงๆ ผมต้องการให้background มันเบลอหน่อยมันถึงจะแบบ ดู cinematic หน่อยอะเข้าใจไหม ช่วยกันดูหน่อย อ้าว